สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับทางช่อง TikTok Facebook ก็รวมไปถึงแฟนเพจและก็ YouTube ของผมด้วยกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีคนที่อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะครับเมื่อวานที่ใครได้ติดตามทางในช่อง TikTok นะครับก็ต้องขออภัยด้วย แต่ใครที่ได้ติดตามในครอบครัวนะครับต้องบอกว่าสดชื่นจริงๆสำหรับผลงานของเมื่อวานที่ได้ให้ไปชุดตรงการ3หรือว่าตัวนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าสดชื่นจริงๆนะครับส่วนวันนี้นะครับนำเสนอให้อีก 6 คู่นะครับแล้วก็ชุดตรงการ3อีก 3 ตัวที่คัดมาให้แบบเน้นๆนั่นเองนะฮะไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับยูเนียนเบอร์ลินวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านของดาร์มสตัดนะครับคู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอทางด้านของโบคุมคู่นี้ก็มองไปที่เจ้าบ้านอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่3เป็นมอนซาเจอทางด้านซาซอโลคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างซาซอโลนะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นทางด้านฟิออเรนติน่าเจอทางด้านของอินเตอร์มิลานคู่นี้ก็มองไปที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนะครับส่วนคู่ที่5นะครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลนะครับจะเจอทางด้านของนอริชซิตี้คู่นี้มองที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนคู่ที่6คู่สุดท้ายของเราเป็นนิวพอร์ตเคาน์ตี้นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้มองไปที่ทีมเยือนอย่างยูไนเต็ดและติดกำแพงสูงเต็มให้ด้วยนะครับส่วนชุดการ3วันนี้ที่นำเสนอให้นะครับสำหรับตัวแรกเป็นทางด้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับตัวที่2เป็นทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และตัวที่3สุดท้ายเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสำหรับพี่พี่ FC ใดที่อยากได้เยอะกว่าในกระดาษแผ่นนี้อย่าลืมตามเข้าไปรับได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับสำหรับวันนี้ในการว่าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ